MattSmith นักแสดงอังกฤษชื่อดังวัย 39 ปีจากซีรีส์ House of the Dragon ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้ ซึ่งกว่าที่เขาจะกลายมาเป็นเจ้าชายสุดแบดบอยแห่งตระกูลมังกร เขาเองก็ต้องผ่านอุปสรรคและพิสูจน์ฝีมือมาไม่น้อย โดยก่อนหน้านี้ MattSmith เป็นเด็กหนุ่มจากเกาะอังกฤษที่ต้องการเอาดีในด้านฟุตบอล เขาเป็นหนึ่งในนักเตะเยาวชนของสโมสรชื่อดังอย่าง Nottingham Forest และ Leicester City มาแล้ว แต่ระหว่างนั้นเขาดันประสบปัญหาอาการบาดเจ็บรุนแรงที่หลัง เหมือนฟ้ากลั่นแกล้งให้เขาต้องจบเส้นทางการค้าแข้งไป แล้วมานับหนึ่งเริ่มใหม่กับสายอาชีพนักแสดงในช่วงตอนวัยรุ่น ในที่สุด MattSmith ก็เริ่มสร้างชื่อจากซีรีส์ด็อกเตอร์ฮูของอังกฤษ และได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงบาฟต้าอวอร์ดปี 2011 ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากนั้นชื่อของแมตต์ก็ได้ไปเข้าร่วมโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่หลายต่อหลายเรื่องในเวลาต่อมา ไม่ว่าจะเป็นการรับบทเป็นเจ้าชายฟิลิป พระสวามีของควีนอลิซาเบธที่ 2 จากซีรีส์ที่ Based on True Story และสะท้อนปัญหาในราชวงศ์ The Crown ซีซั่น 1-2 ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานที่ผู้คนและนักวิจารณ์ ต่างปรบมือยอมรับฝีมือการแสดงของเขามากที่สุดเรื่องหนึ่ง หรือการรับบทเป็นนาโนบอทใน Terminator Genisys และแปลงร่างกายมาเป็นแวมไพร์จอมหิวกระหายคู่ปรับตัวฉกาจของมอร์เบียส รวมถึงสมทบในหนังแฟนตาซี thriller สุดแหวกแห่งปี 2021 ที่ผ่านมา Last Night in Soho และนี่เองเป็นส่วนหนึ่งของผลงานในเส้นทางบันเทิงของ MattSmith อีกหนึ่งนักแสดงที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่ง และคาดว่าน่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้คนดูและแฟนๆซีรีส์ House of the Dragon ได้ไปจนถึงบทสรุปสุดท้ายของการร่ายรำแห่งมังกรแน่นอน ใครที่ชื่นชอบ MattSmith นะครับหรือว่าผลงานเรื่องใดของชายคนนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่ากันหน่อย เจอกันใหม่ สวัสดีครับ